สวัสดี ฉันชื่อโสรยา เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้ว ฉันเพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบอายุ 15 ปีไป พ่อแม่และเพื่อนๆของฉันพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษที่สุดสำหรับฉัน แต่พวกเขาทำไม่สำเร็จ เพราะฉันใช้เวลาเกือบทั้งวันร้องไห้ในห้องโดยที่ล็อกประตูจากด้านใน คุณอยากรู้ไหมว่าทำไม นั่นก็เพราะวันนี้ไม่ควรเป็นวันพิเศษแค่สำหรับฉันคนเดียว แต่มันควรเป็นวันพิเศษของพี่สาวฝาแฝดของฉันด้วย แต่ตอนนี้เธอได้เสียชีวิตไปแล้ว พี่สาวของฉันชื่อฟอเซีย โอ้ ฉันแทบรับไม่ได้กับการพูดถึงเธอในอดีตที่ผ่านมา ฟอเซียเสียชีวิตอย่างน่าสงสารเมื่อประมาณ 6 เดือนที่ผ่านมา ฉันคิดถึงเธอมาก และหวังว่าคุณคงจะเข้าใจความรู้สึกของฉัน ฉันคิดว่าคนที่มีพี่น้องฝาแฝดเหมือนฉันคงจะเข้าใจความรู้สึกของฉันดี พวกเขารู้ดีว่ามันเป็นยังไงกับการที่มีใครสักคนคอยอยู่เคียงข้าง นับตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณลืมตาดูโลก หรือแม้กระทั่งก่อนที่คุณจะเกิดมา มันช่างเป็นประสบการณ์ที่แสนวิเศษที่ไม่มีอะไรจะมาเทียบได้แล้วในชีวิต ฉันรู้ว่ามีบางคนที่อาจไม่ค่อยลงรอยกับพี่น้อง หรือแม้กระทั่งกับพี่น้องฝาแฝดของพวกเขาก็ตาม แต่นั่นไม่ใช่กรณีของฉันกับฟอเซีย เราทั้งคู่มีความสุขด้วยกันมาก และคงไม่มีใครที่จะมีพี่สาวที่แสนดีเหมือนพี่สาวของฉันคนนี้ได้อีกแล้ว แม้ว่าฟอเซียและฉันจะเป็นฝาแฝดกัน แต่เราก็ไม่ได้เหมือนกันหมดซะทีเดียว ซึ่งฉันหมายถึงสิ่งที่อยู่ข้างใน เพราะบุคลิกของเราสองคนแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ภายนอกเราเป็นผู้หญิงสองคนที่เกือบจะเหมือนกันทุกอย่าง เพียงแค่ฟอเซียสูงกว่าฉันนิ้วครึ่ง แม่ของเราพยายามที่จะสร้างความแตกต่างให้ลูกๆของเธอ ด้วยการทำทรงผมของเราให้ไม่เหมือนกันมาตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก แต่นั่นก็ยังคงทำให้พ่อของเราสับสนอยู่บ้างในบางครั้ง ฟอเซียเกิดก่อนฉัน 15 นาที แม่ของฉันเคยพูดล้อเล่นว่าพี่สาวของฉันเป็นคนปูทางสำหรับให้ฉันเกิดมาในโลกนี้ และคุณรู้ไหมว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ฟอเซียแก่กว่าฉัน 15 นาที และดูเหมือนว่า 15 นาทีนี้ได้สร้างบางสิ่งที่แตกต่าง 15 นาทีนี้เองที่ทำให้ฟอเซียนำหน้าฉันไปทุกอย่าง ในขณะที่พี่สาวของฉันมีความมั่นใจและเด็ดขาด แต่ฉันกลับเป็นคนขี้อายและขี้ขลาด ในขณะที่เธอพร้อมเสมอที่จะทำอะไร แต่ฉันกลับมักลังเลในการตัดสินใจ ฟอเซียเรียนรู้การเขียนและการอ่านได้เร็วกว่าฉัน โดยเฉพาะกับการเรียนภาษาแม่ของเรา และมันก็เป็นแบบนี้ในเกือบทุกเรื่อง แต่คุณรู้ไหม พี่สาวของฉันกลับไม่เคยสร้างความกดดันให้ฉันเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม สิ่งแรกที่เธอรีบทำคือการแบ่งปันทักษะที่เพิ่งได้เรียนรู้มากับฉัน ตัวอย่างเช่น พี่สาวของฉันเป็นคนแรกที่เรียนรู้การขี่จักรยานเป็นก่อน และวันที่ฟอเซียได้สอนให้ฉันขี่จักรยาน ก็ยังคงเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในวัยเด็กของฉัน ตอนที่เราอายุ10 ขวบพ่อได้มอบของขวัญให้กับลูกสาวของเขาเราได้รับจักรยานกันคนละคันน่าเสียดายที่เขาไม่มีเวลาสอนวิธีการขี่มันให้กับเราเนื่องจากครอบครัวของเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรและแม่ก็ไม่ได้ทำงานเพราะเธอต้องอยู่ดูแลบ้านและลูกๆดังนั้นพ่อจึงต้องทำงานหนักมากเพื่อทำให้ครอบครัวของเขามีความเป็นอยู่ที่ดีดังนั้นพวกเราจึงต้องเรียนรู้วิธีขี่จักรยานด้วยตัวเองและอีกครั้งมันไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับคนอย่างฟอร์เซียเธอเรียนรู้ที่จะขี่มันได้อย่างรวดเร็วแต่ฉันกลับไม่ประสบความสำเร็จสักทีฉันไปหาพ่อและขอให้เขาช่วยแต่เขาไม่เคยมีเวลาให้เลยฉันอารมณ์เสียมากและหลังจากที่ฉันทำจักรยานล้มลงอีกครั้งฉันทิ้งมันไว้อย่างนั้นที่ถนนและเข้าไปซ่อนตัวในพุ่มไม้หลังบ้านฉันไม่อยากให้ใครเห็นว่าฉันร้องไห้หลังจากนั้นไม่นานพี่สาวของฉันก็หาฉันเจอเธอกอดและให้กำลังใจฉันพร้อมทั้งเสนอว่าจะช่วยฉันเองแน่นอนว่าความพยายามของฟอร์เซียที่จะหัดให้ฉันขี่จักรยานนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างทุลักทุเลเพราะเราต่างยังเป็นเด็กทั้งคู่บางครั้งพวกเราก็พากันขี่ตกหลุมและพากันล้มด้วยกันทั้งคู่แต่หลังจากที่พวกเราได้รับบาดแผลและรอยฟกช้ำมากมายในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จฉันขี่จักรยานได้แล้วและก็ต้องขอขอบคุณพี่สาวของฉันสำหรับทุกอย่างฉันขี่จักรยานเล่นเป็นวงกลมไปตามถนนได้อย่างมั่นใจและมันเป็นชัยชนะที่แท้จริงสำหรับเราทั้งคู่และฉันก็มีความสุขมากในตอนนั้นแต่มาตอนนี้ฉันกลายเป็นเกลียดจักรยานอย่างเข้าไส้และนี่คือเหตุผลของเรื่องนี้ สิ่งนี้เกิดขึ้นกับฟอร์เซียในระหว่างที่เกิดพายุทอร์นาโดอย่างไม่คาดคิดครอบครัวของเราอาศัยอยู่ในเมืองที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติแบบนี้อยู่เสมอแต่นี่มันเป็นพายุลูกแรกของปีที่เกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวทั้งฉันและครอบครัวพวกเราไม่ได้รับแจ้งถึงภัยคุกคามที่ใกล้เข้ามาและเราก็ไม่ได้เตรียมความพร้อมมาก่อนหากพ่อแม่ของฉันรู้เกี่ยวกับอันตรายนี้ก่อนล่วงหน้าพวกเขาคงไม่มีวันปล่อยลูกสาวออกไปข้างนอกพ่อกับแม่มีแค่เราสองคนเพราะพวกเขาไม่สามารถมีลูกกันได้อีกและพวกเขาก็มักตามใจพวกเราอย่างมากจนบางครั้งก็มากเกินไปสำหรับเราด้วยซ้ำพวกเราคิดกันแบบนั้นแต่มาคราวนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด วันนั้นพี่สาวและฉันไม่ต้องไปโรงเรียนแต่พ่อต้องไปทำงานฉันอยู่ที่บ้านกับแม่ส่วนฟอร์เซียออกไปข้างนอกยังไม่กลับและเมื่อคืนก่อนเธอพักค้างคืนกับเพื่อนของฉันเมื่อพายุเกิดเริ่มขึ้นพ่อได้ไปที่ศูนย์พักพิงพร้อมกับเพื่อนร่วมงานของเขาเขาคิดว่าเราทุกคนอยู่ด้วยกันที่บ้านและคงปลอดภัยดีดังนั้นเขาจึงไม่ได้โทรกลับบ้านในขณะที่ยังมีโอกาสนั่นอาจเป็นสาเหตุที่แม่ของฉันเริ่มตื่นตระหนก หลังจากที่ได้รับคำเตือนเกี่ยวกับพายุที่กำลังจะมา แม่ของฉันก็โทรไปที่บ้านเพื่อนที่ฟอร์เซียไปพักด้วย และขอให้แม่ของเพื่อนช่วยดูแลให้เธออยู่ที่บ้านด้วย จนกว่าพายุจะสงบลง แต่แม่ไม่ได้โทรหาฟอร์เซียโดยตรง เพราะกลัวว่าพี่สาวของฉันอาจเสี่ยงด้วยการพยายามกลับมาบ้านเอง ซึ่งมันมีเหตุผลในเรื่องนี้อยู่ แม่กลัวพายุทอร์นาโดที่ใกล้เข้ามาเร็วมาก เธอจึงรวบรวมสิ่งที่จำเป็นทั้งหมดอย่างรวดเร็ว และรีบลากฉันลงไปที่หลบภัยที่ตั้งอยู่ในชั้นใต้ดินของบ้านเราทันที แต่เธอไม่ได้ให้เวลาฉันในการหาแมวของเรา เมื่อมีการประกาศเตือนขึ้น แมวกำลังอยู่ข้างนอกบ้าน ฉันขอร้องแม่ให้รอสักหน่อยจนกว่ามันจะกลับมา เพราะมันไม่เคยไปไหนเกินกว่า 2-3 ช่วงตึกจากบ้านของเราเลย แต่แม่ของฉันตื่นตระหนกมาก และขังฉันไว้ในห้องใต้ดินพร้อมกับเธอ เธอบอกว่าชีวิตแมวไม่คุ้มค่าพอที่เราจะเสี่ยงชีวิตไปด้วย ฉันโกรธแบบว่าโกรธมากๆ ก่อนที่พายุทอร์นาโดจะเริ่มขึ้น ในขณะที่สัญญาณโทรศัพท์ยังใช้ได้อยู่ ฉันได้ส่งข้อความถึงพี่สาวของฉัน เกี่ยวกับเรื่องที่แม่ไม่ยอมให้การช่วยเหลือแมวของเรา และฉันได้รับข้อความตอบกลับจากฟอร์เซียว่า โอ้ไม่นะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฟอร์เซียของฉัน ผู้ที่มักจะทำอะไรรวดเร็วที่สุดเสมอ และในที่สุดสิ่งนี้มันก็ฆ่าเธอทันทีที่ลมและสายฝนสงบลง ฟอร์เซียรีบคว้าจักรยานและรีบออกจากบ้านเพื่อนของเธออย่างเร่งรีบ แม้ว่าทุกคนจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อห้ามเธอ บ้านของเราอยู่ไม่ไกล และลมพายุก็สงบลงแล้ว แต่ทอร์นาโดได้ทำให้สายไฟบางส่วนบนถนนของเราขาด และมันยังคงมีกระแสไฟหลงเหลืออยู่ และเมื่อพี่สาวของฉันเลี้ยวเข้าสู่ถนนบ้านเรา แค่ตรงข้ามถนนจากบ้านของเพื่อนบ้านบางทีเธออาจจะกระโดดจากจักรยานและเหยียบเข้าไปสายไฟที่เปลือยเปล่าด้วยรองเท้าที่เปียกฝนชุ่มฉันเองก็ไม่รู้จริงๆ แต่เมื่อพายุสิ้นสุดลง พวกเราก็ออกจากห้องใต้ดิน แต่พี่สาวของฉัน เธอก็ไม่รอดแล้ว หลังจากนั้นชีวิตของพวกเราก็ไม่เหมือนเดิมกันอีกต่อไป เราทุกคนต่างเปลี่ยนไป ทั้งฉัน แม่และพ่อของฉัน การจากไปของฟอร์เซียทำร้ายจิตใจของแม่อย่างรุนแรง จนทำให้เธอกลายเป็นคนเก็บตัวและเย็นชา ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง ส่วนพ่อก็ได้แต่โทษตัวเองเช่นกัน แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แต่เขาก็ยังคงทำดีที่สุดเพื่อให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีเหมือนเดิม เหมือนว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น สำหรับฉัน ฉันสูญเสียพี่สาวฝาแฝดของฉัน ผู้ซึ่งเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉัน และฉันไม่ได้รับการให้กำลังใจสนับสนุนใดๆจากพ่อแม่ เพราะพวกเขาก็ยังคงคอยโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าฉันจะเป็นคนเดียวที่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอต้องตาย ถ้าฉันไม่ได้ส่งข้อความนั้นถึงฟอร์เซีย เธอก็คงรออย่างใจเย็นที่บ้านเพื่อนของเธอ จนกว่าจะแน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี แม่ของฉันพูดถูก และชีวิตแมวนั้นก็ไม่คุ้มกับความเสี่ยงใช่ไหม แต่ยังไงก็ตาม ฉันก็หาแมวของเราไม่พบ และคิดว่ามันก็คงตายไปแล้วเหมือนกัน เป็นเวลานานที่ฉันยังคงไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตไปอย่างไรดี คุณรู้ไหม ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องความเชื่อที่ทุกคนพูดกันว่าฝาแฝดจะรู้สึกซึ่งกันและกันในแบบพิเศษ หรืออ่านความคิดของกันและกันได้ แต่หลังจากนั้นมันเกิดขึ้นกับฉันจริงๆ ฉันเริ่มคิดว่าฉันเพียงแค่ไม่ได้สังเกตมันในขณะที่พี่สาวของฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันไม่รู้ตัวว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราสองคนที่เชื่อมต่อถึงกัน มาถึงตอนนี้ฉันรู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าอย่างสุดทนที่ไม่มีอะไรจะสามารถมาเติมเต็มได้ และความเงียบ ฉันได้ยินความเงียบอันน่าขนลุกที่ราวกับว่ามีใครสักคนมาปิดเพลงอันแสนไพเราะซึ่งเล่นคลออยู่สักที่ในเบื้องหลังฉากชีวิตของฉัน ฉันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาเป็นคำพูดยังไง แต่อย่างน้อย ฉันหวังว่าคุณคงจะพอเข้าใจมันบ้าง แล้วฉันก็ฝันเห็นฟอร์เซียตลอดเวลา บางครั้งฉันฝันถึงความทรงจำในวัยเด็กที่ฉันมีร่วมกับเธอ ฉันไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าฉันเห็นความฝันเหล่านั้นผ่านมุมมองของตัวเองหรือของพี่สาวกันแน่ และบางครั้งในความฝัน ฉันก็ได้พูดคุยกับเธอ ราวกับว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นแม่ก็บอกฉันว่าเธอมักจะได้ยินฉันละเมอพูดออกมาดังๆจากในห้องของฉัน และทุกครั้งมันก็ทำให้แม่รู้สึกกลัว ฉันเองก็กลัวเหมือนกัน เพราะปฏิกิริยาของแม่ที่ตอบสนองต่อเรื่องทั้งหมดนี้ ตั้งแต่ที่ฉันเริ่มฝันซ้ำๆกันหลายครั้ง แม่ก็เริ่มเฝ้าถามถึงเรื่องราวเกี่ยวกับฝัน ราวกับว่าพี่สาวของฉันยังคงมีชีวิตอยู่จริงๆ สำหรับฉันมันดูเหมือนว่าเรื่องราวความฝันเหล่านี้ได้ปลุกให้แม่ตื่นขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง มันน่าขนลุกมาก และมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ฉันไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความลึกลับหรืออะไรทำนองนั้น แต่ฉันเชื่อว่ามันเกิดจากบางอย่างจากจิตใต้สำนึกของฉันที่คอยช่วยให้ฉันผ่านพ้นโศกนาฏกรรมนี้ไปให้ได้ ฉันจึงไปถามนักจิตวิทยาที่โรงเรียนว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ และเขาก็เห็นด้วยว่ามันอาจเป็นไปได้ และเขาแนะนำให้ฉันแบ่งปันเรื่องราวของฉันกับใครบางคน เพราะเห็นได้ชัดว่าฉันต้องการสื่อมันออกมา นั่นจึงทำให้ฉันมาที่นี่ ความตายของพี่สาวฉันมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดสำหรับฉันเหลือเกิน และฉันหวังว่าทุกคนจะให้กำลังใจฉันในคอมเมนต์ หลังจากชมวิดีโอนี้จบ แล้วอย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆ ดูแลตัวเอง และทุกคนที่คุณรักกันด้วยนะคะ